สำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมมาพี่น้องครับผมมาตามกันตอนนะครับผมเนาะกับแนวทางขนมไทยนะครับแนวทางขนมไทยหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมกับสำหรับ แนวทางชุดนี้นะครับผมเนาะสำหรับแนวทางในคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของเลขฟันธงนะครับฟันธงวิ่งเด่นเงินล้านนะครับผมชุดนี้เน้นวิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับเลขฟันธงนะครับผมเอามาเบิ่งสถิติกันก่อนนะครับผมเนาะอ่าเพื่อพี่น้องจะได้เห็นนะครับผมผู้บางคนอาจจะยังไม่เห็นนะครับผมเนาะว่าแนวทางชุดนี้เป็นแบบใดมาเบิ่งสถิติกันไว้นะครับผมจะได้ตัดสินใจง่ายๆนะครับผมแนวทางชุดนี้งวดที่ผ่านมาพี่น้องครับผมรอบที่ผ่านมาสิบหกกรกฎาคมพี่น้องครับผมคนให้เด่น สี่ กับเจ็ดนะครับผมรู้สึกว่า สี่ สองตัวจะเป็นเด่น สี่ นะครับผม สี่ กับเจ็ด เด่น สี่ นะครับผมเนาะให้ สี่ กับเจ็ดนะครับผมนี่เด่น สี่ เข้าสอง สี่เด้อพี่น้องเด้อเข้าตรงที่สอง สี่นะครับผมเนาะ อ่าก่อนหน้านั้นนะครับผมหนึ่งกรกฎาคมให้เด่นสามกับหกเข่าสามเข่าหกนะครับผมสี่ หกเด้อพี่น้องเด้อสำหรับชุดนี้เป็นเป็นเลขวิ่งนะครับผมเน้นวิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสิบหกมิถุนายนนะครับผมเนาะให้สองกับเก้าเด่นเก้าเข่าเก้ากับสองครับผมเข่ามาทั้งสองตัวเลยพี่น้องครับผมเนาะนี่สถิติก็อยู่ประมาณนี้ก็เดินดีนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางชุดนี้นะครับผมวิ่งเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งครับผมเนาะเอามางวดนี้นะครับผมมาให้แล้วนะครับผมวิ่งนะครับผมเนาะงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ครับตัวเด่นเด่นมากมากเลยพี่น้องครับผมถือใจบ่ครับผมผมเบิ่งแล้วรู้สึกว่าถือใจเลยตรงใจมากอีหลีครับผมหลายแนวทางหลายจุดที่ผม ที่ผมดูๆนะครับผมเนาะมีเลขตรงใจกัน เกือบทุกสำนักเลยพี่น้องครับผมเนาะ หนึ่งสิงหาครับผมเนาะสำหรับเลขฟันธงเด่นชัดวิ่งเงินล้านนะครับผมวิ่งเด่นเงินล้านรอบนี้ให้สามกับหกนะครับ ได้สามกับหกเน้นสามนะครับ เน้นสามเด้อนะครับให้สามกับหกพอแน่อาจจะมาคู่กันบ่แน่อาจจะมาทั้งสองตัวก็ได้นะครับผมเนาะพี่น้องเอาเบิ้งไว้เบิ้งไว้เบิ้งไว้ครับผมเนาะแนวทางชุดนี้ก็อย่าลืมเด้อ อ่ะก็ติดไว้เป็นแนวทางเลขเด่นนะครับผมเนาะจับหกจับสามไปนะครับผมหรือว่าเอาตัวหกกับสามไปคู่กันก็ได้หรือว่าเอาสามไปคู่กับยังหกไปคู่กันกับยังนะครับผมลองเบิ้ง นะครับผมถึกใจผมมากมากขนาดครับผมแนวทางชุดนี้นะครับผมเนาะเอาเบิ้งเอาเด้อพี่น้องเด้อเด่นสามเด่นหก เด่นมากๆคือสามเน้นสามนะครับผม เด่นชัดนะครับผมวิ่งเงินล้านนะครับผมฟันธงรอบวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องเอาเบิ้งเอาไว้เป็นแนวทางกันนะครับผมสายวิ่งสายหลุดจัดไปพี่น้องครับผมเนาะมากระจัดคัดใจกับพานเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเนาะอย่าลืมพี่น้องครับผม กดคอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับผมมาติชมคอมเมนต์มาติชมกันได้ได้พี่น้องเด้อน้อมรับคำติชมทุก กรณีนะครับผมเนาะเอาบางครั้งอาจจะว่าบ่ม่วนนั่นแหละพี่น้องครับผมว่าบ่ม่วนก็อย่ามันขอให้เลขตัวเลขเขามันเข้ากับพ่อนะพี่น้องเนาะว่าบ่เก่งว่าบ่เป็นดอกอ่ะก็มีความสามารถมีสำเนียงเฮาก็ สามารถได้สำเนียงได้พี่น้องเด้อบ่ติบ่ว่ากันนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะพี่น้องเนาะดูตัวเลขเป็นหลักนะครับ อ่าฟังเสียงกับฟังไปนะครับผมเนาะพี่น้องครับผมเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม